สรุปผมขอไล่ timing เลยนะครับ เรียนตรี4 ปี โทอีก4 ปี
ใน 4 ปี
ทำงานอีก5 ปี
5 ปี
มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ปี
ลองผิดลองถูกตั้งแต่ปี
54
54นะครับ
ค่ะตั้งต้น
ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเลยจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเรียนไม่จบเนอะกับคำว่าทุเรียน
โอ้เรียนไม่จบแต่ละปีแต่ละปีนี่มีอะไรใหม่ๆให้เราต้องเรียนให้เราต้องสังเกตอะ
ครับ
คือคุยกับเขาให้รู้เรื่อง
ฝากอะไรไว้สักหน่อยได้ไหมครับพี่สำหรับผมใช้คำว่า target ของเทมิขอเลยครับว่า เป็นมือใหม่ที่อยากจะเข้ามาทำสวนทุเรียน หรือ คนที่ทำงานประจำแล้ว กลับสู่บ้านเกิดแล้วมาปลูกทุเรียนเนี่ย ซึ่ง มีเยอะนะพี่ตอนนี้
อ๋อเยอะเยอะ
ได้ข่าวว่า inbox ทุกวันนี้พี่ก็ยังรับ inbox เกี่ยวกับบุคคลที่กำลังจะออกจากงานมาทำสวน
อ่า
ก็เยอะฝากอะไรไว้สักหน่อยแบบมวลรวมๆเลย
เยอะเยอะ มวลรวมๆเอาองค์รวมก็คือว่า มันจะมีอยู่สองเคสเนาะคือ ทำงานประจำอยู่แล้วอยากกลับมาทำสวน
ครับ
กับอีกเคสหนึ่งก็คือว่า เป็นมือใหม่ที่มารับช่วงต่อ งานสวนประมาณนี้
อือฮึ
องค์โดยรวมก็คือว่า เราต้องเรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างหน้า
ครับ
สิ่งที่อยู่ข้างหน้า ตอนนี้คือโลกโซเชียลมัน เขาเรียกอะไร มันกว้างขวางมันหาข้อมูลอะไรได้ง่าย แต่ละคนเขาก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันสมมติไปดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น
ครับ
ดู YouTube ดูเฟซ
พูดง่ายซอสข้อมูลตัวเนี้ยเยอะมากเลย
โอ้ซอสเยอะมาก เยอะมาก มันถ้าสมมติเป็นมือใหม่เนี่ย ก็พยายาม search ตึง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 ข้อมูลน่ะมันจะเยอะมาก แล้วมันจะตีกันอยู่ในหัว ประมาณนั้น
เขาเรียกว่า over information
เอ อ over information แล้วมันจะพาให้คน
สมองไหล
มันจะพาให้คนเนี่ย over ไปด้วย แล้วมันจะตั้งหลักตัวเองไม่ถูก
ครับ
คือ เราต้องมีหลัก ของเราก่อน
ไหนพี่หลักอยู่ไหน
หลัก หลักหลักเดี๋ยวเราไปหา
ไหน หลัก
<laughs> เดี๋ยวเราไปหา เราต้องตั้งหลักตัวเองให้ได้ก่อน
ครับ
แล้วสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย อย่างการมารับช่วงต่องานสวนจากครอบครัวเนี่ย
ครับ
คือมันมีต้นมันมีพื้นอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
มารับช่วงต่อเนี่ย เราต้องเก็บความรู้จากเจนเก่า เอามาให้ได้มากที่สุด รุ่นพ่อแม่ทำอ่ะเขาทำยังไง
ครับ
แล้วเอาความคิดแนวความคิดไปต่อยอด ขึ้นไป ในการทำงานสวน อย่าไปต่อต้านกัน หมายความว่าเจนใหม่เจนใหม่เนี่ยใจจะร้อน แล้วอยากจะทำเอง อยากจะมีแนวคิดเป็นของตัวเอง อยากจะตัดยอด อยากจะทำอย่างนี้แบบพี่จุ๋มเนี่ยมันทำงานง่ายงูนี่อยากจะตัดยอด
อ่า
แต่เจนเก่าบอกว่าไม่ได้ ห้ามตัด มันจะเป็นลักษณะนี้
มันจะเป็นชุดคนละความคิดกันเนาะ
มันจะ คนละความคิดกันใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัญหาที่รับตอนแรก ๆ เลยเนี่ยคือจะเป็นลักษณะเนี่ยระหว่างเจนเก่ากับเจนใหม่
คือถ้าใครมารับช่วงต่อก็จะเจอปัญหานี้
ถ้าเจอปัญหานี้
อ่า
เยอะมาก
พี่จุ๋มแนะนำยังไงนะครับ
พี่ก็จะแนะนำว่า เราต้องเอาเขาเรียกว่าอะไร เอาความรู้จากเจนเก่า รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ย
อืม
ประสบการณ์ทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ซึ่งพี่ยังไม่มี
อืม
แต่คือพี่มาตรงเนี้ยหน้างานเอาเองแล้วมาต่อยอดเอาเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเจนใหม่เนี่ยต้องเอาความรู้จากเจนเก่ามา เก็บไว้ เก็บไว้แล้วค่อยต่อแนวความคิดขึ้นไปเพื่อพัฒนาสวนให้มันก้าวตามยุคอ่ะ
อย่า
ก้าวตามยุค
พูดง่ายข้อมูลเก่าชุดเก่าก็ยังมีคุณค่านะครับอย่าละทิ้งอย่าละเลย
มันมีคุณค่ามากมันมีคุณค่าใช่ใช่
อย่าต่อต้านลองเปิดใจดูเนาะเจ๊
อย่าต่อต้าน ใช่อย่าต่อต้าน ในการทำอะไรก็แล้ว แต่ที่จะให้เจนเก่ายอมรับเนี่ยทำให้เขาเห็นก่อนสักหนึ่งโคนสองโคนสามโคนก่อนให้ยอมรับกันก่อนแล้วค่อย
พูดง่ายๆว่าถ้าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วแต่ต้องพิสูจน์กัน
ต้องพิสูจน์กันก่อน
ต้องพิสูจน์กัน
อย่างสมมุติว่าใช่เจนเก่านะคือ
ค่อยๆเปลี่ยน
ลักษณะทรงต้นสูงประมาณนี้ใช่ไหมสูงนู่น
สูงก็ต้นยางอ่ะ
ยอดเสาไฟนู่นน่ะ แต่เจนใหม่บอกว่าฉันอยากได้แค่6
อ่า
เมตรนี้
อ่า
ไปตัดตึบอย่างนั้นไม่ได้ตีกันตายเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เราต้องแบบเก็บความรู้จากเจนเก่า แล้วไปต่อยอดสำหรับเจนใหม่
ครับ แล้วถ้าคนที่ กำลังก้ำกึ่งกูจะออกจากงานดีไหม
ส่วนก้ำกึ่งออกดีไม่ออกดีเนาะอะไรอย่างนี้ พี่บอกเลยว่า เกษตรไม่ได้สวยหรู
อืม
ไม่ได้สวยหรูนะ เกษตรเฟซบุ๊ก กับเกษตรน้ำเหงื่อ learning by doing อ่ะ
อ่า
คนละเรื่องนะ เกษตรเฟซบุ๊ก
เหมือนจะง่าย อะไรก็ดูดีไปหมด
โอ้ยมันดูสวยมันแลดูสวยมันแลดูแบบโอ้ยเวอร์วัง
ภาพมันนางฟ้ามากอะ
ภาพโอ้โหภาพนางฟ้ามากแต่
แต่ของจริงอะ
ของจริง โอ้ แบบว่า ถ้า
ก็เหนื่อยใช้ได้แหละเนาะ
โอ้โหไอ้ายเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรโคตรเหนื่อย ไหนจะแดดร้อน ไหนจะราคาที่มันตกต่ำซึ่ง ถ้าเรามองเกษตรเนี่ย อย่างที่พี่บอกว่าเกษตรไม่ได้สวยหรูเหมือนในเกษตรเฟซบุ๊กเกษตรอินเทอร์เน็ต นั้นแบบคือมันสวยหรูเกินไป แต่ในความเป็นจริงเกษตรเป็นอะไรที่ มันต้องแบบว่า มาดิวหน้างาน ราคาไม่ใช่ว่ามันจะอยู่100กว่าบาท
ครับ
ตลอดไป demand supply มันมีใช่ปะ ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นเกษตรจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ครับ
พลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้ตลอด เรากลับมาทำเกษตรเนี่ยนอกจากเราจะต้องแบบว่าทนแดดทนฝนทนลมหนาวได้แล้วเนี่ย เรายังจะต้องมาต่อสู้กับ ปัญหาต่างๆ อีกมากมายที่เกษตรคนที่ทำเกษตรจริงๆอ่ะจะรู้ว่ามันมีอะไรมั่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคือมันต้อง
คนที่ออกจากงาน
คิดดีๆอ่ะคือ ต้องพิจารณาดีๆ
พิจารณาดีๆนะครับ
พิจารณาดีๆ ไม่รู้จะบอกว่าจะให้พิจารณายังไงคือพิจารณาดีๆ บอกเลยว่าเกษตรไม่สวยหรู
เกษตรไม่ได้สวยหรู
ไม่ได้สวยหรู
งั้นผมถามกับเจ๊จุ๋มอย่างนี้แล้วกัน
ว่า
วันนี้เจ๊มีความสุขไหม
ถามว่าวันนี้มีความสุขไหม มีความสุขในแบบที่เราเป็นในแบบที่เรามีสไตล์ที่เป็นของเราเอง
ถ้าเทียบวันนี้กับ9 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วที่เป็นสาวออฟฟิศอะ
ค่ะ ค่ะ
เลิกกลับไปได้อะเจ๊จะกลับไปไหมหรือจะขอเป็นเกษตรกรอย่างนี้ดีกว่า
จะกลับไปเป็นสาวออฟฟิศไหม
อ่า
ไม่ไปเป็นแล้วสาวออฟฟิศ
อ่ะเนี่ยอันนี้คือคำตอบ
อ่า
นี่แหละ
มันต้องใช้ระยะเวลา จากเริ่มจากศูนย์อะ
กว่าที่จะเริ่มหลงรักการทำเกษตรอะนานไหมเจ๊
กว่า หลงรักคือ <laughs> มันต้องค่อยๆ
เออเอา เนี่ยถามกันตรงๆไม่มีมาดัดจริตในคำพูดนะเอาความรู้สึกจริงๆอะ
เออ เออ ค่อยๆหลงรัก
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 แสดงว่าช่วงแรกก็ยังมีความรู้สึกว่ากูกลับไปทำงานออฟฟิศดีกว่าวะ
แรกๆเนี่ย เจ้านายเก่าเนี่ยยังโทรตามนะ
มีโทรตามด้วย
อ่า จะกลับมายังขาดตำแหน่งนะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยเจ้านายเก่ายังกระตุกหลังอยู่ พร้อมเมื่อไหร่บอกนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ้มยิ้มเดี๋ยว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 ขอเวลาอีกสักแป๊บนึงอะไรประมาณนี้เจ้านายเก่ากระตุกอยู่ประมาณนั้น
อืม
ช่วงแรก ๆ ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ถ้าจากวันนั้นกับวันนี้ถามว่าเราตัดสินใจผิดไหม ไม่ผิดนะ
ไม่ผิด
ไม่ผิด ถามว่าทำไม คือพื้นฐานครอบครัวของเราเป็นเกษตรกรใช่ปะแล้วก็เรากลับมาเนี่ย คือเรามาตั้งหลักปักฐาน แล้วทำมาได้จนถึงทุกวันเนี้ยคือมีความรู้สึกว่ามันอยู่ตัวในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งที่เราสามารถที่จะยืนได้แล้วประมาณนี้แต่ยังไม่ใช่แบบดีที่สุดนะไอ้
อืม อืม
คือแค่ยืนได้ประมาณนี้ณวันนี้นะ
อืม
ก็คือสุข
อืม
happy ในแบบที่เราเป็นในแบบที่เราทำในแบบที่เราอยากทำอิสระทางความคิดที่บอสไม่ได้มาตีกรอบเราไว้
พูดง่ายเป็นเขาเรียก ท่านนั้นเขาเรียกบางคนเขาใช้คำว่าอิสรภาพเรามีอิสรภาพทางความคิด
อ่ามีอิสรภาพทางความคิด
นะครับ ไม่ต้องถูกกดดันจาก บุคคลที่เป็นอาจจะถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศก็คือหัวหน้า
อ่า
หรือลูกค้า
อ่า ประมาณนั้นใช่ใช่
ใช่ไหม ก็เป็นความสุขในรูปแบบของเจ๊จุ๋มนะครับ
อ่าค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าใครจะออกจากงานประจำก็คิดไตร่ตรองในมิติของแต่ละคนให้ดีนะครับ
มิติใช่ใช่
แต่ว่า ผมก็เห็นหลายคนนะพี่สุดท้ายแล้วก็กลับบ้านกันนะ ก็ไม่ได้อยู่จีรังกับการทำงาน
อ่าแต่ก็จะมีบางคนในกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าก้าวออกมาเป็นเกษตรครึ่งขาเนาะอีกขาหนึ่งคือยังอยู่ออฟฟิศอีกขาหนึ่งคือทำเกษตร
นะ ระหว่างเปลี่ยนถ่ายป่ะเจ๊
เราระหว่างจะเปลี่ยนถ่ายแต่ปรากฏว่าในการเกษตรเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่เกษตรเฟซบุ๊กเกษตรอินเทอร์เน็ตอันนั้นน่ะมันสวยหรูจัดแต่ในความเป็นจริงที่พี่บอกว่ามันไม่ได้สวยหรูปรากฏว่าเพื่อนจะต้อง
อ่า ค่ะ
เอาขาข้างที่ก้าวเข้ามาในเกษตรเนี่ยกลับไปเป็นออฟฟิศเหมือนเดิมก็มี
อ่า อ๋อคือพูดง่ายว่าจริงๆ
อ่า
การที่จะทำเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนนะเจ๊
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ การตลาด
เกษตร ใช่
บริหารคน นะครับไสยศาสตร์ก็ต้องใช้
นั่นเป็นที่พึ่งทางใจสาธุ
ทุกอย่าง คือเป็นศาสตร์ที่ มันรวมหลายๆศาสตร์ที่เราเรียนมาไว้ด้วยกัน
รวมหลายๆศาสตร์ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการทำสวนเนี่ย ปัญหามันมีแน่นอนแต่ถ้าทุกครั้งที่ผ่านปัญหาไปได้
อ่า
มันก็คือความประทับใจหรือความชื่นใจในความสำเร็จ
อ่า
ย่อยๆในฐานะเหมือนเราเป็นเจ้าของอ่ะเราไม่ได้เป็นลูกน้อง
ถูก อ่า แล้วเราทำในลักษณะคือเกษตรมันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่มโนไม่ใช่มโนศาสตร์ปุ๋ยยาเทพไม่มี
อือฮึ ครับ
ในความรู้สึกพี่มันมีแต่พื้นฐานพื้นฐานเอาพื้นฐานให้ได้ก่อน
อือฮึ ครับ
ประมาณนั้นค่ะ
ก็เป็นเรื่องหลายปัจจัยนะครับ
ถูกถูก
อันนี้ คำถามสุดท้ายนะครับ อันนี้ ต้องฝากไว้เลยไม่ถามไม่ได้ เจ้ครับ ปีเนี้ย และปีถัดไป ทำทุเรียนส่งลงกับทำทุเรียนออนไลน์ อันไหนดีกว่ากัน ในความคิดเจ้ครับ ตอบแบบสั้นๆหน้ากล้องว่า
ถ้าจะทำออนไลน์ขายผลไม้ออนไลน์ พี่บอกตามตรงเลยว่า ตัดส่งลงไปเลยค่ะ ตัดส่งลงไปเลยค่ะ
ฮะ จริงๆเจ้เนี่ยมีชื่อเสียงมาจากทางออนไลน์นะแต่ทำไมพูดอย่างนี้ ไงผิดหวังกับคำตอบกันใช่ไหม
อ่า
อ่ะเหตุผลยังไงครับเจ้
คือ เขาจะมีเสน่ห์กันคนละแบบ
อ่า
การทำส่งลงเขาก็จะเป็นในลักษณะของการตัดเปอร์เซ็นต์เนาะ เพราะว่ามันต้องเผื่อในเรื่องระยะทางระหว่างการแพ็ค
ครับ
แล้วระยะทางกว่าจะไปถึงลูกค้าปลายทางคือประเทศจีนใช่ไหม
ครับ
ทางบกทางเรือทางอากาศอะไรก็แล้วแต่ถูกต้องปะอันนั้นจะเป็นลักษณะของการส่งลงซึ่งการตัดส่งลงเนี่ยคือมันตัดไปแล้วมันไปเลย ช่างเสร็จปั๊บจุ่มก็รับมา200,000จุ่มก็มีเวลามานั่งฟื้นต้น
สรุปคือตัดปุ๊บรับเงินปั๊บนอนแพ
นอนแพลาเออ
แห่นะ
ได้เวลาพักผ่อนขอลาพักร้อน2
อ่ะ
วัน
แล้วถ้าเป็นออนไลน์ล่ะ
ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ย
อ่ะฟังน้ำเสียงนะแค่น้ำเสียงเริ่มต้น
ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ย เราต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก
สูงยังไงครับเจ๊
เพราะ สูงยังไง ถ้าสมมติว่าเราส่งไปแล้วเนี่ยแล้วมันมีปัญหา เคลม ต้องเคลมให้ลูกค้าเท่านั้นแล้วในการทำออนไลน์เนี่ยมันปัญหามันจุกจิกรายละเอียดมันจุกจิกเยอะมากไหนจะแล้วต้องสั่งกล่องไหนจะต้อง list รายชื่อลูกค้าต้องดีลกับลูกค้าต้องดีลขนส่ง หลังจากส่งไปแล้วปั๊บเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยต้องอยู่ติดมือเลยค่ะห้ามห่างมือเด็ดขาดพี่ครับผมโทรหาลูกค้าเจ้านี้ไม่ติดพี่ให้เบอร์ผมมาถูกหรือเปล่าครับขนส่งขนส่งขนส่งประมาณนั้น
ถ้าทำออนไลน์ ตัดเสร็จ โอ้กว่าจะจัดการสารพัดสารเพ
กว่าจะแพ็คลงกล่องตี 2 ตี
ลูกค้าบอกปัญหา
3ต่อคืน อ่า
ต้องมานั่งรอแชทว่าอุ๊ยทุเรียนเป็นยังไง
อ่าอ่า
จนลูกค้ากินเสร็จ
จนลูกค้าได้กินน่ะ
อ่า
ได้กินแล้วบอกอ๋อพี่จุ๋มโอเคอร่อยมาก
อันนั้น
อันนั้นก็คือน่ะหมดความรับผิดชอบของเราแล้ว
หมดความรับผิดชอบของเรา
อ่าคือ
คือช่วงความรับผิดชอบต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะมากคือจะเวียนหัวจะเวียนเฮดอยู่อีกประมาณหลังจากตัดอีกประมาณ7 ถึง 10 วัน
ไม่ได้ผมต้องถามเจ้ข้อดีด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเราใส่ร้ายออนไลน์
เออ
มันมีความดีอะไรของคนทำออนไลน์บ้างไหมเจ้เอาจริงๆ
อ่า อันนั้นคือในทางออนไลน์ใช่ปะเราต้องรับผิดชอบขนาดนั้นรับผิดชอบลูกค้าค่ะไม่ใช่รับผิดชอบลูกค้า
เออ
อ๋อรับผิดชอบลูกค้านั่นแหละแล้วก็รับผิดชอบสินค้าที่เราส่งไปเพราะในการตัดส่งออนไลน์เนี่ยเราจะตัดเปอร์เซ็นต์ที่แก่จัด
เออ เออ
แก่จัดมากๆประมาณนี้มันจะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เหมือนที่ตัดส่งลงมันจะคนละเกรดกันประมาณนั้น
ครับ อ่า ถ้าตัดส่งลงส่วนใหญ่จะตัดกันสัก70%เนาะ
70 70 75% ประมาณนั้น
แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อกินเนี่ย
ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเราต้องแขวนต่ออีกประมาณเป็น10
แผนต่อ
ถึง 2 อาทิตย์
ก็ถ้าลงก็จะอยู่ประมาณ105วันแต่ถ้าเกิดเป็น
105 วัน
เนื้อออนไลน์ประมาณ120
ออนไลน์เนี่ย ยัน120แล้ว มันขึ้นกับแต่ละปีว่าอากาศ
แต่ละปีอากาศเป็นยังไงเนาะ
เป็นยังไงร้อนจัดหรืออากาศปกติอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการสุกแก่เนี่ยแต่มันก็จะลดหย่อนกันมาประมาณนี้นะคะทีนี้ถามว่าข้อดีของออนไลน์
ครับ
คือเราสามารถที่จะกำหนดราคาของเราเองได้
อือฮึ
แต่ในการขายออนไลน์ คุณจะต้องบอกไปเป้งเป้งหน้าเฟซเลยว่าคุณขายสินค้าแบบไหน
เนื้อไหน
เนื้อแบบไหนขายสินค้าแบบไหนราคาเท่าไหร่ไม่ต้องถ้าลูกค้าถามว่าราคาเท่าไหร่พี่ inbox ครับนี่ไม่ต้อง
อ่า
เลิกจบ
พูดง่ายเราสามารถดันราคาสูงได้แต่ standard เราต้องได้
standard เราต้องได้
ชื่อเสียงนะเจ๊
ชื่อเสียงชื่อเสียงเนี่ยคือบอกตามตรงว่าตอนนี้โลกโซเชียลมันถึงกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าตุกติกลูกค้านี่แบบว่าไม่เอาด่าผ่านหน้าเฟซเลยนะอะไรเงี้ยแทนที่จะเป็นชื่อเสียงนี่คือเสียหมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
นะ อ่า มันมีสองด้านเลยนะถ้าดีก็ดีเลย
ดีก็ดีเลย
ร้ายก็ร้ายไปเลย
ร้ายก็ร้ายไปเลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราคิดจะทำออนไลน์เนี่ยคือเราต้องรับผิดชอบเคลมคือเคลม อ่าไม่ต้องไปอ้างหนูหนีอย่างนั้นประมาณเนี้ยคือเรามองออกนี่เนาะทุเรียนนะเราทำมากับมือเราจะรู้ว่าปัญหาเนี้ยคือเกิดจากเราแน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องเคลมให้ลูกค้าไปประมาณนั้น
ได้
แต่ถามว่ามันสนุกไหมมันก็สนุกนะเราได้รู้จักคนเพิ่มเราได้แบบว่า คือได้เรียนรู้รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง
มันอาจจะดีก็ได้ตอนทุเรียนราคาโลละ30ก็ได้เจ๊ถูกปะใครจะไปรู้เลยเนาะ
คือทุเรียนมันไม่ได้ราคาเป็นร้อย
อ่า
up อยู่ตลอดไง
ครับ
แต่ว่าถ้าที่ทำเนี่ยคือถามว่าทำไมถึงทำออนไลน์คือเราจะบอกตามตรงว่า เราต้องการมีหลาย ๆ ตลาด หลาย ๆ ตลาด
มีพอร์ตหลายๆพอร์ต balance ความเสี่ยง
อ่า ใช่ใช่ balance ความเสี่ยง เพราะ
เพราะได้ข่าวปีนี้เจ๊เปิดมาวันเดียวนี่ก็
<laughs> ยอดจองปีนี้แบบเห็นแล้วตกใจมากอ่ะเฮ้ย
แค่นั่งไลฟ์สด อยู่ใต้ต้นแล้วก็นั่งกินให้เขาดู
อ่า
ก็เต็มแล้ว
เต็มแล้ว เต็มยอดเต็ม
ยอดเต็มยอดจองเต็มแล้วนะ
อ่า ยอดจองเต็มแล้วปิดรับแล้วตอนนี้ปิดรับแล้วเพราะว่ากลัวว่าในช่วงที่เรามีการแพ็คเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะแพ็คให้ไม่ทันประมาณนั้น
หมด ปิดรับแล้วนะตอนนี้ ครับ
ปีนี้เราก็เลยปิดจองไปแล้ว
เอานะครับวันนี้สาระความรู้หรือแนวคิดก็น่าจะพอได้กันถ้าโดยสรุปมวลรวมแล้วก็คือ ถ้าสำหรับมือใหม่ใครจะเข้ามาก็ศึกษาหาข้อมูลพูดง่ายอย่ามีหลายอาจารย์นะเอาหาหลักสักหลักหนึ่ง
หาหลัก
นะแล้วก็พยายามเรียนรู้สวนตัวเองให้เก่ง
อ่า
นะครับพยายามอยู่กับต้นไม้ของเราให้เยอะนะครับ
ไม่ต้องไปรู้สวนอื่นนะ
ไม่ต้องรู้สึก
คือพี่บอกตามตรงแล้วไม่ต้องไปรู้สวนอื่นสวนอื่นใส่ปุ๋ยอันนี้ดีก็ไปถามใส่ปุ๋ยสูตรไหนเหรอแล้วก็ไปซื้อมาใส่ปุ๋ยสวนเรา แต่ไม่ได้ดูการตอบสนองของต้นเราว่ามันโอเคหรือไม่โอเค
แต่ถ้าเป็นสไตล์เจนี่คือเขาจะลองของเขาเองอะแล้วก็ดูว่าต้นไม้เขาตอบสนองกับใครยังไงเนาะ
อ่า อ่าปุ๋ยพี่แทบจะไม่ซ้ำ
ก็ อันนี้ คือแนวทางของเจนะครับ learning by doing
อ่า
เรียนรู้ด้วยตัวเองให้ต้นไม้เป็นครูของเราเป็นครูอาจารย์หลักนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนจะหาครูอาจารย์รองก็หาได้แต่ก็อย่าไปหลายอาจารย์มากนะครับแล้วก็
อ่า ค่ะ
สุดท้าย และท้ายสุดนะครับถ้าใคร อยาก ฟังพี่จุ๋มนะครับอธิบายเรื่องทุเรียนโดยละเอียดนะครับติดตามผ่านช่องไหนได้บ้างครับพี่จุ๋ม
ผ่านทางช่อง YouTube ของยามทำเกษตรใจเกษม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้
อ่า
ถ้าทาง Facebook แล้วครับเจ๊
ถ้าทาง Facebook ก็ Facebook นวลนภาเจริญรวยเนาะเดี๋ยวน้องอ้ายขึ้นให้เนาะแล้วก็เพจLady
เดี๋ยวขึ้นให้
Stylist Durio Thailand by Style ชานฮี
ครับสุดท้ายและท้ายสุดเจ๊ครับฝากเป็นภาษาระยองลาท่านผู้ชมให้ผมหน่อย
อันนี้
ได้ไหม
<laughs> ก็วันนี้เราก็คุยรายละเอียดเนาะไม่ถึงกับละเอียดมากแต่ว่าเอาหลักๆไปสำหรับมือใหม่หรือสำหรับคนที่กำลังจะก้าว จากออฟฟิศเข้ามาในโลกของการทำเกษตรแต่บอกก่อนว่าเกษตรไม่ได้สวยหรูเกษตรไม่ได้สวยหรูเกษตร Facebook เกษตรอินเทอร์เน็ต สามารถศึกษาแค่ว่าให้พอเป็นแนวทางได้แต่อย่าไปหลงในเรื่องของความงดงามสวยหรูที่มันถ่ายทอดผ่านมาใน Facebook เกษตร
อืม
Facebook อ่ะ
ใช่
อันนั้นน่ะคือมันสวยหรูมากแต่ในชีวิตจริงอ่ะพี่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องกลับมาปรับให้เข้ากับตัวเองให้ได้
ครับ
ถึงจะอยู่ในโลกของเกษตรได้นั่นเนาะ
อยู่กับความเป็นจริง
ใช่ถูกเราต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงเอาความเป็นจริงเข้ามาพูดประมาณนี้ทำได้ยังไงก็คืออย่างงั้นไม่ใช่ทำได้อย่างนี้เลยบอกอย่างงุ่นเพื่อเมคให้มันแลดูสวยหรูเนี่ยคือมันจะไม่ใช่แล้ว
แต่วันที่ ทุกอย่างมันก้าวมาสู่วันตัดผลผลิตแล้วเงินเข้ากระเป๋าแล้ว ถือว่าเป็นความสำเร็จย่อมๆวันนั้นมันก็คือ
ย่อมย่อม ใช่
น้ำพักน้ำแรง
อ่า
มันคือผลผลิตของความตั้งใจ
ค่ะ
ในการทำการเกษตร
อ่าใช่ค่ะ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ชาวสวนหลาย ๆ ท่านก็ได้รับนะครับ ยังไงก็วันนี้ผมเองบักอ้ายก็ต้องขอบคุณเจ๊จุ๋มขอปิดท้ายรายการด้วยคำพูดชื่อสวนเจ๊จุ๋มนะครับ
อ่า
นะครับ พี่จุ๋มนวลนภาสวนสไตล์ชานฮิ
สวนสายชานฮี
นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับเจ๊จุ๋ม
ดีค่ะ